คือด้วยความที่ ผมว่าเจ้ากรรมเขาเป็นคนขยัน
อ่า
โคตร
อาชีพเยอะมากทำหลายอย่าง
ใช่ขยันมาก
<chuckles>
ก็ก็ดีอ่ะก็จะสามารถแบบว่า แล้วดูคนเดียวเป็นสักทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดีอ่ะมันทำได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องความรู้สึกสบายแล้วกันเนาะรู้สึกสบายกับการที่มีใช้แบบสบาย
อืม
ก่อนหน้านี้เจ้ากรรมเล่าให้ฟังแล้วว่าว่า เอ่อ เกิดมาแล้วยากจน
ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็ โอเคมันเป็นของเก่าที่ทำมาให้เขาเป็นแบบนี้เนาะให้เขาดิ้นรนแต่ว่า
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในเคสที่น่าสนใจว่าคนเราไม่ยอมเชื่อฟัง ชะตากรรมที่ใครกำหนดมาให้
ครับ
ไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่เทพพยดาพยายามนี่ผมพูดให้มันดูแบบเวอร์ๆนะ ให้แบบเทพพยดาบอกไว้ว่าแบบว่าคนนี้มันจะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดอะไรเงี้ย
<chuckles>
ครับ
เขามีความพยายามเพราะฉะนั้นวิริยะสิ่งสิ่งสิ่งที่เป็นฉันทะแล้วมันต่อไปเป็นวิริยะได้สำหรับเจ้ากรรมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สุดยอดและผมก็ยังเชื่อว่าไปได้ไกลกว่านี้เยอะ
อืม
อีกเยอะมากๆ
อืม ครับได้ฟังกันแล้วก็เห็นว่าอืม เขาชะตาชีวิตเขามาลำบากมากๆนะครับตอนเด็กแต่พอโตมาสู้เต็มที่พัฒนาเต็มที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดมันทำให้เขาเนี่ยขึ้นมาถึงบวกสามได้นะครับ